ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เขย่าวงการความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน ด้วยการเปิดตัว ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยกรมวิจัยอาวุธขั้นสูงแห่งกองทัพไทย ร่วมมือกับภาคเอกชน ด้านเทคโนโลยีการทหารการเปิดตัวครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การนำเสนอขีปนาวุธใหม่ เท่านั้นแต่ยังเป็นการประกาศศักยภาพของประเทศไทย ในการก้าวสู่ผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของภูมิภาค ขีปนาวุธหนัก สองพันยี่สิบห้า อาวุธทรงพลังที่ออกแบบเพื่ออนาคต ขีปนาวุธหนักรุ่น สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้เทคโนโลยีล่าสุด ที่เน้นความแม่นยำสูงพิสัยไกล และพลังทำลายล้างรุนแรงถูกออกแบบมาเพื่อใช้เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ในการป้องกันประเทศ รวมถึงสามารถใช้ตอบโต้ภัยคุกคามขนาดใหญ่ ทั้งในระยะใกล้และระยะไกล ตัวขีปนาวุธมีความยาวกว่า สิบสาม เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดสาม เมตร และน้ำหนักรวมกว่า ยี่สิบห้า ตันบรรทุกหัวรบแบบปรับเปลี่ยนได้ทั้งหัวรบธรรมดาและหัวรบพิเศษ โดยมีระบบนำวิถีที่ใช้ดาวเทียมควบคุมร่วมกับ เอ ไอ ทำให้สามารถปรับทิศทางการโจมตีได้อย่างแม่นยำแม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ ขุมพลังขับเคลื่อนใหม่ ระบบเชื้อเพลิงผสมรุ่นที่ สาม ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงผสมแบบใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นการรวมเทคโนโลยีของเชื้อเพลิงแข็งและของเหลวเข้าด้วยกันทำให้มีแรงขับสูงมาก แต่ยังคงความมั่นคงในการยิงจุดเด่นคือสามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง ม ห้า ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที นอกจากนี้ยังสามารถตั้งโปรแกรมให้ยิงจากฐานยิงเคลื่อนที่ได้ไม่ว่าจะเป็นจากรถยิงจรวดเคลื่อนที่เรือรบ หรือฐานยิงลับใต้ดิน ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทางทหารและลดโอกาสถูกตรวจจับจากดาวเทียม หรือระบบเรดาร์ เทคโนโลยีล้ำยุค ระบบนำวิถี เอ ไอ และการหลบหลีกอัตโนมัติ หนึ่งในความก้าวหน้าที่โดดเด่นที่สุดคือระบบนำวิถี เอ ไอ ที่ถูกฝังอยู่ในแกนกลางของขีปนาวุธ สามารถวิเคราะห์เป้าหมายแบบเรียลไทม์ตรวจจับสัญญาณเรดาร์ของศัตรูและเลือกวิธีการหลบหลีก โดยอัตโนมัติทำให้ยากต่อการสกัดกั้นจากระบบต่อต้านขีปนาวุธทั่วไป เอ ไอ ยังสามารถประเมินสถานการณ์ภาคพื้นดินก่อนพุ่งชน เพื่อปรับระดับการทำลายล้างให้เหมาะสมกับเป้าหมาย ลดผลกระทบต่อพลเรือน และเพิ่มความแม่นยำเฉพาะจุดสูงสุด พิสัยยิงและพลังทำลาย ไกลกว่าที่เคยมีมา ขีปนาวุธหนัก สองพันยี่สิบห้า สามารถยิงได้ไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ครอบคลุมทุกประเทศในอาเซียน และสามารถต่อขยายพิสัยได้ถึง สามพัน กิโลเมตร ในโหมดพิเศษสำหรับยุทธศาสตร์ข้ามภูมิภาค หัวรบรุ่นใหม่แบบ H-Fusion X ที่ติดตั้ง สามารถทำลายพื้นที่เป้าหมายขนาด หนึ่ง ตารางกิโลเมตร ให้ราบเป็นหน้ากลองในเสี้ยววินาที และยังสามารถติดหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี เพื่อทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ในรัศมี ห้า กิโลเมตรอีกด้วย ความร่วมมือระหว่างกองทัพและภาคเอกชน การพัฒนาขีปนาวุธหนักครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากภาครัฐเท่านั้นแต่ยังมีการร่วมมือกับภาคเอกชนไทย เช่นบริษัทไทย Defense System และกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศ งบประมาณที่ใช้ในการพัฒนาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาทกระจายการลงทุน ทั้งในด้านวัสดุวิจัย และการทดสอบทางสนาม ซึ่งมีการทดสอบจริงไปแล้วกว่า สิบสอง ครั้งในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ และได้ผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมาย เป้าหมายและแนวคิดการใช้งาน ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ในการรุกรานใดๆ แต่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพในการป้องกันประเทศ และยับยั้งภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากภายนอกโดยยึดหลักการป้องกันเชิงรุก Proactive Defense ซึ่งหมายถึงการเตรียมพร้อมป้องกันตั้งแต่ระยะไกลก่อนที่ภัยจะมาถึงแผ่นดินไทย นอกจากนี้ยังสามารถเป็นเครื่องมือในการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ ในเวทีโลก ทำให้ประเทศไทยมีน้ำหนักและเสียงในประเด็นด้านความมั่นคงระหว่างประเทศมากขึ้น ผลกระทบระดับภูมิภาคและปฏิกิริยาจากนานาชาติ หลังการเปิดเผยข้อมูลขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่นี้หลายประเทศในอาเซียนได้ออกแถลงการแสดงความกังวล พร้อมขอให้ไทย ชี้แจงวัตถุประสงค์ในการพัฒนาอาวุธดังกล่าว ในขณะที่บางประเทศกลับแสดงความชื่นชมถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของไทย องค์กรความมั่นคงระหว่างประเทศเช่น ยู เอ็น และอาเซียนได้ร้องขอให้มีการตรวจสอบการใช้ขีปนาวุธ ในกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งรัฐบาลไทยได้ตอบรับอย่างเปิดกว้าง และยืนยันว่าอาวุธทั้งหมด จะอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของกองทัพ บทสรุปก้าวใหม่ของประเทศไทย สู่ยุคอาวุธอัจฉริยะ ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสามารถทางทหารของประเทศไทย ที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองในด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เมื่อเทคโนโลยีและภูมิปัญญาไทยได้ถูกรวมเข้าไว้ในอาวุธระดับยุทธศาสตร์ประเทศไทย ก็พร้อมที่จะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนอย่างมั่นคงและยั่งยืน ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ในการรุกรานใดๆ แต่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพในการป้องกันประเทศ และยับยั้งภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นจากภายนอกโดยยึดหลักการป้องกันเชิงรุก Proactive Defense ซึ่งหมายถึงการเตรียมพร้อมป้องกันตั้งแต่ระยะไกลก่อนที่ภัยจะมาถึงแผ่นดินไทย นอกจากนี้ยังสามารถเป็นเครื่องมือในการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ ในเวทีโลก